เมื่อเช้าเราได้ฟังเสียงเทศน์ของหลวงพ่อคำเขียน มีตอนหนึ่งท่านก็พูดถึงเรื่องการแนะนำการปฏิบัติการเจริญสติ มีประโยคหนึ่งท่านบอกว่าเนี่ยเวลามีอะไรเกิดขึ้นกับใจก็ อย่าไปยุ่งกับมัน หมายความว่า ถ้าเผลอคิดขึ้นมาหรือลักคิด หรือมีอารมณ์เกิดขึ้น ก็ไม่ต้องทำอะไรกับมัน แค่รู้ซื่อๆไม่ต้องไปกดข่มไม่ต้องผลักไส พูดง่ายคือไม่ต้องยุ่งอะไรกับมันทั้งนั้น แค่เห็นมันดูมันเฉยๆ เท่านี้ก็พอแล้ว ไอ้การที่เราไม่ไปยุ่งอะไรกับความคิดและอารมณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย มันน่าจะง่ายนะ การที่เราแค่ดูหรือว่าอยู่เฉยๆเห็นมันมาแล้วก็ไปเนี่ย มันน่าจะทำได้ง่ายกว่าการเข้าไปยุ่งอะไรกับมัน แต่ข้อจริงๆแล้วหลายคนจะพบว่าการอยู่เฉยๆ ไม่ไปยุ่งอะไรกับมันเนี่ยเป็นเรื่องยาก ส่วนใหญ่ก็อดไม่ได้นะที่จะไป ทำอะไรกับความคิดที่ฟุ้งขึ้นมาหรืออารมณ์ที่ผุดขึ้นมา เช่นผลักไสกดข่ม หรือว่า เข้าไปยึดนะว่ามันเป็นเราเป็นของเรา อย่างที่หลวงพ่อใช้ว่าเข้าไปเป็นแทนที่จะเห็น เห็นเนี่ยมันไม่ต้องทำอะไรเลยนะ แต่เข้าไปเป็นเนี่ยมันคือเข้าไปยุ่งกับมัน ทำไมการไปยุ่งกับมันเนี่ยจึงเป็นเรื่องที่ทำได้ง่ายกว่าการแค่รู้เฉยๆหรือว่ารู้ซื่อๆทำไมการไม่ไปยุ่งกับมันนะจึงเป็นเรื่องยากนะสำหรับนักปฏิบัติ อันนี้เป็นคำถามที่น่าคิดนะ ทำไมการไม่ไปยุ่งกับความคิดอารมณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันจึงเป็นเรื่องยาก ทั้งๆที่มันน่าจะง่ายนะ ไอ้การอยู่เฉยๆนี่มันน่าจะง่ายกว่าการที่เขาไปยุ่งอะไรกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นในใจ แต่ส่วนใหญ่หรือแทบจะร้อยทั้งร้อยก็พบว่ามันเป็นเรื่องยากนะที่ไม่ไปยุ่งกับมัน อันนี้ก็เป็นเพราะว่าเราในชีวิตประจำวันเนี่ยเราชอบไปยุ่งไปจัดการกับสิ่งต่างๆทั้งที่จำเป็นแล้วก็ที่ไม่จำเป็น ไม่ใช่แค่ข้าวของเครื่องใช้ แต่ยังรวมไปถึงเสื้อผ้าหน้าผมนะ แล้วไหนงานการอีกล่ะนะก็ต้องจัดการกับงานการ ยุ่งกับงานไม่พอก็ต้องมายุ่งกับคน เพื่อนร่วมงาน ชีวิตเรานี่มันเต็มไปด้วยการจัดการเข้าไปยุ่งกับสิ่งต่างๆมากมาย หรือไม่ก็ยุ่งด้วยใจคือบ่นวิพากษ์วิจารณ์ ซึ่งสุดท้ายมันก็ไม่ได้เป็นผลดีกับเราเลย เพราะว่ามันทำให้เราทุกข์ทำให้เราหงุดหงิด อันนี้ก็เป็นสิ่งที่มันหล่อหลอมนิสัยนะที่ชอบไปยุ่งชอบไปจัดการกับอะไรต่ออะไรมากมาย ทั้งที่ไม่เกี่ยวข้องก็มีที่เกี่ยวข้องก็มี แต่ที่ไม่เกี่ยวข้องก็อดไปยุ่งไม่ได้ เรายุ่งนะ กับอะไรต่ออะไรมากมายกับผู้คน โดยอ้างว่าเพราะมันไม่ถูกต้อง แต่บางทีมันเป็นเพราะไม่ถูกใจเราต่างหาก บางครั้งเนี่ยความไม่ถูกต้องความไม่ถูกใจนี่มันก็ เส้นแบ่งมันก็บางมากนะ เวลาเห็นใครทำอะไรไม่ถูกต้องในแบบของเราตามความคิดของเรา มันก็กลายเป็นไม่ถูกใจไปทันที พอเรามีนิสัยแบบนี้สะสมแบบนี้มากขึ้นมากขึ้นเนี่ย ไอ้การที่จะมาปฏิบัติ แล้วก็ไม่ไปยุ่งอะไรกับความคิดและอารมณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันจึงกลายเป็นเรื่องยาก เพราะเราหล่อหลอมตัวเองหรือสร้างนิสัยในการไปยุ่งไปจัดการสิ่งต่างๆรอบตัวมากมาย เมื่อเป็นเช่นนั้นครั้นจะไม่ไปจัดการอะไรกับความคิดอารมณ์ที่มันเกิดขึ้นในใจเนี่ยมันก็อดไม่ได้ บ่อยครั้งก็รู้สึกว่ามันคิดไม่ถูกนะคิดแบบนี้มันไม่ดีนะความคิดแบบเนี้ย หรือบางทีก็คิดว่าเนี่ยไม่ควรจะคิดนะเพราะว่าเรามาปฏิบัติ มันไม่ถูกต้อง หรือบางทีก็ไปให้ค่ากับความคิดต่างๆว่า มันเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะความฟุ้งซ่านนี่ไม่ดี เพราะฉะนั้นต้องไปจัดการกับมันจัดการกับมันยังไงก็คือไปกดข่มมัน ก็เลยกลายเป็นว่าที่หลวงพ่อบอกว่านี่อย่าไปยุ่งกับมันเนี่ย นักปฏิบัติหลายคนจึงพบว่ามันทำยาก มันอดไม่ได้ที่จะเข้าไปยุ่งนะกับความคิดและอารมณ์ต่างๆถ้าไม่ไปจัดการกับความคิดและอารมณ์ด้วยการกดข่มผลักไสมันก็ไปพยายามบังคับจิตไม่ให้คิด บังคับจิตไม่ให้มีอารมณ์ต่างๆก็เรียกว่าไปยุ่งนะ ไปยุ่งกับความคิดและอารมณ์แล้วก็ไปยุ่งกับจิต ไปบังคับจิต ก็เลยเกิดปัญหาต่างๆตามมา เกิดความเครียดเกิดความหงุดหงิด นะเกิดความขุ่นเคืองคับแค้น สุดท้ายการปฏิบัติก็ไม่ก้าวหน้า งั้นถ้าเราจะปฏิบัติแล้วก็ทำตามที่หลวงพ่อคำเขียนท่านแนะนำเนี่ยคือว่าอย่าไปยุ่งกับมันเนี่ย ตราบใดที่เราชอบไปยุ่งไปจัดการกับสิ่งต่างๆนอกตัว บางทีก็ไม่ได้ยุ่งด้วยการกระทำแต่ไปยุ่งด้วยสายตาบ้างไปยุ่งด้วยคำวิพากษ์วิจารณ์ในใจบ้างเนี่ย มันก็ทำให้กลายเป็นเรื่องยากนะที่เราจะแค่รู้ซื่อๆรู้เฉยๆนะเวลามันมีความคิดมีอารมณ์เกิดขึ้น บางทีเราต้องนะหัดสร้างนิสัยที่จะไม่ไปยุ่งกับสิ่งต่างๆรอบตัว ก็แค่ดูมันเฉยๆถ้าเราฝึกแบบนี้บ้าง หรือทำแบบนี้บ้างกับสิ่งรอบตัว มันก็จะกลายเป็นเรื่องง่ายถ้าว่าเราจะทำอย่างนั้นบ้างนะกับความคิดและอารมณ์ที่เกิดขึ้นในใจ หรือกับใจของเรา ให้การปฏิบัติที่หลวงพ่อเทียนหลวงพ่อคำเขียนท่านสอนเนี่ยนะ พื้นฐานคือการที่เราอนุญาตให้ ความคิดและอารมณ์ต่างๆมันเกิดขึ้นได้ ไม่ได้ไปกีดขวางไม่ได้ไปห้ามมัน แล้วก็ไม่ได้ไปตัดสินว่าอย่างนี้ดีอย่างนี้ไม่ดี คิดดีเอาคิดชั่วหรือคิดไม่ดีไม่เอาไม่ใช่ หลวงพ่อเขียนบอกเนี่ยคิดดีก็ช่างคิดไม่ดีก็ช่าง คือไม่ไปยุ่งกับมัน คิดดีก็ไม่ได้ไปหลงไหลเคลิ้มคล้อยกับมัน คิดไม่ดีก็ไม่ไปราวีกับมัน หรือไม่ไปเสียอกเสียใจว่าทำไมเราถึงคิดไม่ดีแบบนั้น ช่างมันไปเลยนะ อันนี้ก็เป็นวิธีที่ทำให้เราเนี่ยไม่ไปยุ่งกับความคิดและอารมณ์ต่างๆที่เกิดขึ้น แต่เป็นเพียงแค่เฝ้าดู หรือว่ารู้ซื่อๆอย่างที่มันเป็น โดยที่ไม่คิดที่จะไปบังคับให้มันเป็นอย่างที่ควรจะเป็น ความคิดบางอย่างไม่ถูกต้องก็ดูมัน ไม่ไปยุ่งไม่ไปจัดการอะไรกับมัน อารมณ์บางอย่างก็ไม่ถูกต้อง หมายความว่ามันเป็นอารมณ์อกุศลนะก็ไม่ไปยุ่งกับมันก็แค่ดูมันเฉยๆเหมือนกับเราดู อาจจะนั่งอยู่ริมตลิ่งแล้วก็ดูกระแสน้ำที่ไหล อะไรที่ไหลมากับกระแสน้ำจะเป็นกอผักตบ หรือว่าจะเป็นซากหมาเน่า ก็แค่ดูมันเฉยๆ ไม่ไปทำอะไรกับมัน ไม่ไปเอาไม้เขี่ยมัน หรือว่าจะมีเรือสำราญแล่นผ่านมา ก็ไม่ได้หลงไหลอยากจะว่ายขึ้นเรือเพื่อจะไปเที่ยว ก็แค่ดูมันเฉยๆไม่ว่าอะไรที่ผ่านมา ก็ปล่อยมันผ่านไป แต่ว่าใหม่ๆก็อย่างที่บอกนะมันยากนะเพราะว่าเราใช้ชีวิตเนี่ย สะสมนิสัยที่จะไปยุ่งไปจัดการกับสิ่งต่างๆ ทั้งที่จำเป็นแล้วก็ที่ไม่จำเป็น อะไรที่ไม่จำเป็นก็ไม่ต้องไปยุ่งไปจัดการมาก เพราะไม่งั้นถึงเวลาที่จะมาให้มาเรียนรู้การฝึกจิตฝึกใจของเรามันจะกลายเป็นเรื่องยาก เพราะว่าอดไม่ได้ที่จะเข้าไปยุ่งเข้าไปจัดการ และถ้าเราสังเกตจะพบว่ายิ่งไปยุ่งเข้าไปจัดการกับความคิดและอารมณ์ต่างๆมันยิ่งเครียดนะ มีความโกรธเกิดขึ้นกดข่มมันไม่ใช่มันหายนะ อย่างมากมันก็แค่หลบในแล้วก็โผล่ขึ้นมายามที่เราเผลอ หรือถ้าเรากดข่มมันไปนานๆมันเก็บกดมากๆเข้า มันก็รอวันระเบิดนะ พออะไรมากระทบเบาๆก็ระเบิด อันนี้เพราะว่าไปกดข่มมัน แต่ถ้าเราเรียนรู้ที่จะดูมันเฉยๆ ไม่ไปยุ่งกับมัน อารมณ์พวกนี้มันก็จะค่อยๆจางคลายไป และการที่เราเรียนรู้ที่จะไม่ยุ่งนะกับความคิดและอารมณ์นี่มันมีประโยชน์มากนะ ต่อไปเราก็ไปใช้กับสิ่งที่มากระทบเนี่ย เช่นเสียงเนี่ยนะแม้มันจะเป็นเสียงดัง หรือว่าเสียงที่ไม่ถูกกาลเทศะเช่นเสียงโทรศัพท์เสียงหมาเห่าเสียงคนพูดคุย จริงๆแล้วนี่มันก็ไม่ได้สร้างความทุกข์ใจให้กับเราเท่าไหร่นะ แต่ที่เราทุกข์ใจหงุดหงิดก็เพราะอะไรเพราะใจเนี่ยมันไปยุ่งกับเสียงนั้น เช่นไปกดข่มเสียงนั้นไปราวีกับเสียงนั้น ที่จริงไม่ใช่เพราะเสียง นะที่มากระทบหูเท่านั้นนะ เมื่อมันเกิดความร้อนเกิดความหนาวเกิดทุกขเวทนาขึ้นกับกายเนี่ย ถ้าใจไม่ไปยุ่งกับมันนะมันก็ไม่ทุกข์มากนะ มันก็มีแต่กายที่ทุกข์ ทุกข์เพราะความร้อนความหนาว แต่ว่าใจไม่ได้ทุกข์ด้วย ใจก็ยังเป็นปกติอยู่ได้ ถ้าไม่ไปยุ่งกับมัน แล้วมันไม่ใช่แค่ทุกขเวทนาที่เกิดจากความร้อนความหนาวนะ แม้ทุกขเวทนาที่เกิดจากเหตุอื่นนะ ถ้าใจไม่ไปยุ่งกับมันนี่มันก็ทุกข์น้อยนะ ไม่ไปยุ่งกับมันก็คือไม่ไปเอาใจจดจ่อกับมันไม่เอาใจไปผลักไสทุกขเวทนา เมื่อมีทุกขเวทนานี่ สิ่งที่เราควรทำคืออย่าไปยุ่งกับมัน แม้ที่หลวงพ่อคำเขียนท่านสอนว่าเนี่ยอย่าไปยุ่งกับอะไรที่มันเกิดขึ้นกับใจเนี่ย ซึ่งหมายถึงความคิดและอารมณ์ที่จริงแล้วเนี่ยมันก็ไม่ใช้ได้เหมือนกันนะวิธีเนี่ยหลักการเนี่ย เมื่อมีทุกขเวทนาเกิดขึ้นกับกาย มีความเจ็บความปวด เกิดขึ้นกับกายใจก็อย่าไปยุ่งกับมัน แต่มันยากนะเพราะว่า คนส่วนใหญ่เนี่ยถ้าไม่ได้ฝึกมาเนี่ยใจมันก็อดไม่ได้ที่จะเข้าไปยุ่ง ไม่ใช่แค่ไปจดจ่อกับบริเวณที่เจ็บที่ปวดนะแต่ว่ายังมีอาการผลักไส ซึ่งยิ่งทำให้ปวดมากขึ้น คราวนี้ไม่ใช่แค่ปวดกายนะใจก็ปวดใจก็เป็นทุกข์ ให้เราลองฝึกอย่างนี้บ้างก็ดีนะไม่ไปยุ่งกับความคิดและอารมณ์ที่เกิดขึ้น ไม่ใช่เฉพาะในระหว่างปฏิบัตินะแต่ในชีวิตประจำวัน แล้วก็ฝึกที่จะไม่ไปยุ่งกับทุกขเวทนาที่เกิดขึ้นกับกาย แต่ทำกันได้นี่ก็ต้องรู้จัก ต้องหัดนะไม่ไปยุ่งกับไอ้สิ่งนอกตัวที่มันไม่จำเป็นด้วย เพราะอย่างที่บอกนะเราชอบไปยุ่งไปจัดการกับสิ่งต่างๆนอกตัว ไอ้ที่จำเป็นก็มีที่ไม่จำเป็นก็เยอะ รู้จักฝึกที่จะแค่รับรู้หรือวางเฉยบ้าง ถ้าเราฝึกแบบนี้เป็นนิสัยเนี่ยไอ้การที่จะ ไม่ไปยุ่งไม่ไปจัดการกับความคิดและอารมณ์ที่เกิดขึ้น ไม่ไปยุ่งกับทุกขเวทนาที่เกิดขึ้นกับกายมันก็ ทำได้ง่ายขึ้น มันก็เป็นการส่งเสริมการปฏิบัติ ที่ช่วยทำให้การปฏิบัติของเราก้าวหน้า